โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับทีเด็ดสล็อต Channel กันอีกเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ผมยังอยู่ในทางเว็บไซต์ของทาง BETFLIK78 นะท่านผู้ชมนะกับเกม treasure wild นะครับ ก็เป็นเกมของทางค่าย Pragmatic Play นะท่านผู้ชมกับทุน 2,200 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูท่านผู้ชมจะมาซื้อ free spin กันให้ดูก็แล้วกันนะครับผมก็ทุนไม่ได้เยอะมากนะวันนี้เดี๋ยวจะซื้อกันน้อยๆก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ โอเคซื้อสักเนี่ย1,100แล้วกันนะท่านผู้ชมมาถ้าพร้อมก็ไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่ทำตามท่านที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ ดูกันท่านผู้ชมโอ้โหในหีบสะสมไม่น้อยอ่ะตอนนี้สะสมอยู่85นะครับ โอ้วายต้องเข้าแบบเข้าเยอะเลยอ่ะโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกหนักมากนะท่านผู้ชมนะก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปรบกวนหรือเปล่านะครับเสียงตอนนี้นะ แต่ฝนที่บ้านผมตกหนักมากนะครับภาวนาให้เน็ตไม่เจ๊งอยู่ตอนนี้ <laughs> โอ้โหอีกแค่3หมุนเองว่ะ รู้สึกว่าเกมนี้ถ้าซื้อน้อยไม่ค่อยคุ้มนะท่านผู้ชม เรียบร้อยครับไม้แรกโดนกันเลยครับยับเยิน <laughs> หมุนสุดท้ายมาอีกตัวเดียวโอ้โหไม่ไหวว่ะ ได้ไม่ได้ไม้แรกก็โดนไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ มาดูกันไม้ที่2นะครับ เหลือเท่าไหร่ว่า 1,500 นะท่านผู้ชมนะเอาไปเลยนะท่านผู้ชมเต็ม steam ไปเลย 1,500 นะครับผม โอเคโอ้โห สมไป190กว่าอ่ะพอได้ลุ้นนะ ลุ้นสะสมไปด้วยนะท่านผู้ชม โอ้2หมุนแล้วว่ะ เก็บสะสมไว้หน่อยก็ดีรอวายอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะวายมา3ตัวครับ โอเคครับ Sensational กันไปนะท่านผู้ชม แต่ก็ยังไม่ครึ่งทางนะเพิ่งมาได้ครึ่งทางนะท่านผู้ชม แต่ว่าก็รอบหมุนก็ยังเหลืออยู่4รอบพอได้ลุ้นอยู่นะครับผม โอ้แกสะสมอะไรนักหนาวะวายมาบ้างดี โอเคมาอีก3ตัวเอาละ จังหวะนี้ Sensational กันอีกรอบนะครับอีก870โอเคโอ้โหไม้นี้มาเฉยเลยนะผู้ชมนะ ลุ้นมาแล้วนะครับผม แต่ว่าจะมีเข้าอีกเปล่าไม่ได้โอ้โห เหนียวเกินเหนียวเกินเอาใหม่เอาใหม่ 1,500เหมือนเดิมนะผู้ชมนะ โอเคครับจังหวะนี้สะสมไปเท่าไหร่วะนั่นรอบแรกได้เยอะเยอะกว่ารอบก่อนนะรอบก่อนสะสมรอบแรกไม่ถึง200นะ190กว่าๆนะ โอเคครับบวกแต่หมุนแรกไปเลย ขอวายนะคันนี้ ขอวายเถอะ ไอ้แต้มสะสมไม่เอาแล้วก็ได้โอ้โหยังมาอีกนะครับ โอเคมาทีละ3ตัวนะใครเคยให้มากกว่านี้นะท่านผู้ชมนะเคยได้วายหลายตัวกว่านี้คอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะท่านผู้ชมนะผมไม่เคยได้เลยนะเต็มที่ก็เนี่ยที่รอบละ3ตัวอย่างเงี้ยมันมีไหมที่จะมารอบที5ตัว6ตัวนะครับ โอเคไหมนี้บวกว่าท่านผู้ชม ก็อีก3หมุนนะ ขอไวสัก2รอบอะ มาหรือเปล่าวะ รอบนี้มาครับเรียบร้อย สวยๆอีก3ตัวนะครับ โอ้โหมาเฉยเลยว่ะไม้นี้ เริ่มบวกๆนะครับ โอเคครับไม้นี้ 2,400 สวยเลย ไปกันต่อไปกันต่อนะท่านผู้ชมนะ เอาเท่าไหร่กันดีนะ โอเค 1,400 สะสม7เหรียญนะครับ แล้วทำไมมันน้อยจังวะ <laughs> โอ้โหวายมา3ตัวก็ไม่ได้ไม่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าในหีบสะสมไว้น้อยนะครับ นอกจากเขาจะมาถี่จริงๆนะท่านผู้ชมนะ ถึงจะมีโอกาสนะครับ ไม้นี้น่าจะยับเยินว่ะ ดูทรงนะท่านผู้ชม เรียบร้อยหมุนสุดท้ายเอาทำยังไงก็ไม่น่าจะถึงทุนนะ โอ้โหวายไม่มาด้วยซ้ำ466โอเค 1,500 เหมือนเดิมดีกว่านะครับ เอ๊ะทำไมแต้มสะสมมันน้อยกว่าเดิมวะ นะ เอาจริงๆนะท่านผู้ชม โอ้โห ว้าวรัวๆนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหไม่ไหวแล้วแบบนี้ โอ้โหว่ายมา2ตัว แล้วเหลืออีกกี่รอบวะนั่น3รอบ โอ้โหมา4ตัวจังหวะนี้เพิ่งเคยเห็น <laughs> ปกติไม่เคยได้มาเยอะขนาดนี้นะไม่กล้าวินไปครับ มาอีก3เฮ้ยรอบนี้วายมาเยอะว่ะแต่ว่าเงินสะสมในหีบเรามันน้อย นะผู้ชมนะ 1,200ก็ยังดีวะ ยังได้ซื้ออีกไม้อยู่นะ <laughs> นึกว่าจะเจ๊งไปแล้วนะผู้ชม 1,200 1,200นะครับเดี๋ยวลด bet หน่อยแล้วกันนะครับผู้ชม โอเค โอเคซื้อ 1,300ได้นี่หว่าซื้อเอา 1,300ไปเลยนะ นี่ทีนี้ทำไมรางวัลสะสมมันเยอะวะ แปลกวะ ก็มันก็แล้วแต่ตัวสุ่มอะนะ Sensational ไปเลยครับหมุนแรกนะครับผู้ชม ถ้ามันเข้าทุกหมุนก็คงดีนะแบบนี้ <laughs> โอเคครับบวกสะสมไปต่อนะฮะ โอ้ยเกือบ300แล้วว่ะ ถ้าวายเข้าทีๆนี่โอ้โห310แล้ว มาขออีก5หมุนนี่เข้าทุกหมุนแล้วกัน ยังไม่มานะครับ งานเข้าแล้วไง มา2ตัวก็ยังดี โอ้โห365เยอะจัดท่านผู้ชม Sensational นะครับผมสะสมไว้365แล้วนะ คุณมาโอ้โหมาอีก3ตัวเอาสวยครับบวกแล้วตอนนี้ ทุนมา 2,000 นะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็กลับมาที่ทุนเราอีกเหมือนเดิมนะครับไม่ไปไหนเลยว่ะ แต่โอเคนะซื้อไม้เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ 1,300 หรือเปล่าจะเพิ่มอีกหน่อยนะครับผมเป็น 1,500 แล้วกันเอาเหรียญสะสม10เหรียญนะ สวย เท่าไหร่วะนั่นโอ้โห160กว่า น้อยกว่าไอ้ไม้ 1,300 เมื่อกี้นี่อีกนะ โอเคบวกอีก50อะ สะสมไว้ก่อนสะสมไว้ก่อน แล้วขอวายทีหลัง โอ้ซื้อหลายไม้จัดแล้วนะท่านผู้ชมนะ มันยังไม่ไปไหนเลยว่ะ โอเคไว้โอ้โหมา5ตัวด้วย เพิ่งได้เยอะว่ะท่านผู้ชม เพิ่งเคยเห็นมันมา5ตัวนะ Sensational ไปครับ 1,400 แบบนี้พอได้ลุ้นนะ อุ้ยมาอีก2ตัวเอาสวยๆครับ Sensational ขึ้นอีกแล้ว มาอีก3ตัวโอ้โหบทจะมาก็มาง่ายๆแบบนี้นะท่านผู้ชมนะเรียงๆกันเลยนะครับผม เริ่มบวกแล้วนะครับตอนนี้เริ่มมีกำไรแล้วท่านผู้ชมนะมาหมุนสุดท้ายโอ้โหมาอีก1ตัวโอเคก็ยังได้อยู่นะครับ เท่าไหร่วะนั่น น่าจะ 4,000 กว่านะท่านผู้ชมนะ รวมๆนะครับตอนนี้ 3,600 ก็ เท่าไหร่วะกำไร เดี๋ยวหมุนทีนึงนะ กำไรก็ประมาณ 2,000 กว่าๆได้นะท่านผู้ชมนะโอเคพอแล้วดีกว่ามันซื้อมาหลายไม้จัดแล้วนะท่านผู้ชมนะก็อย่างที่เห็นนะครับผมแต่ก็ยังบวกอยู่นะที่แรกนึกว่าจะเจ๊งไปแล้วนะครับผมแต่ก็ยังพลิกเกมกลับมาได้นะครับก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันบ้างนะท่านผู้ชมนะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมก็อย่าลืมนะครับกด ติดตามกันไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวกันไปเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะบ๊ายบาย